ถึงตอนนี้เนี่ย จิตของเรานะจะเริ่มถูกปรุงแต่งด้วยสิ่งที่เรียกว่าวิตกะกับวิจาระวิตกะก็คือนึกถึงลมหายใจนะส่วนวิจาระก็คือใจไม่ไปไหนอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว นะซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็โอเคจะได้สมาธิระดับหนึ่งแต่ถ้าหากหายใจได้ไม่ลึกพอ นะมันก็เกิดปิติแล้วก็สุขได้ยากหรือจะ มีพัฒนาการ นะทำปรุงแต่งจิตไปสู่ทิศทางของความสว่าง ได้ ไม่ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องมีท่าที่สองมา นี่ท่าที่สองสำหรับคืนนี้จะแบบง่ายๆนะเอาลืมตาขึ้นมาดูนะครับ อันดับแรกเลยฝึกอย่างนี้ก่อน นะแค่ เอามือทั้งสองนะครับ มาชนกันเอานิ้วกลางของ ฝ่ามือทั้งสองเนี่ยมาชนกันแล้วก็ยกขึ้นจากระดับท้องนะถึงแนวอกนะครับยกเฉยๆอย่างนี้ก่อนเพื่อให้เข้าใจว่าเราจะทำท่าที่สองเนี่ยนะโดยเริ่มต้นจาก หงายมือขึ้นแล้วก็นะรูด ฝ่ามือทั้งสองเนี่ยจากระดับ หน้าท้องนะมาถึง ระดับอกนะครับ ฝึกขั้นต่อมาก็คือ ค่อยๆดูนะคือพอเรา ยกมือขึ้นมาระหว่างนั้นเนี่ยก็ให้นึกเหมือนกับว่าเรากอบลมเข้าสูบลมเข้านะให้ท้องป่อง นะให้ฝ่ามือกับ ท้องเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน พอป่องท้องออกมาเนี่ยนะจนสุดเนี่ยก็คือฝ่ามือเลื่อนขึ้นไปถึงระดับแนวอกพอดี ลองดูเลยนะเอาแค่นี้ก่อน ไม่ต้องตามแอนิเมชันเป๊ะนะ เราแค่จะฝึกให้มันเกิดความคุ้นชินขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้สำคัญ มาถึงจังหวะนี้นะครับ สำหรับคนที่คือวาดแขนแล้วทำได้โดยดีนะรู้สึกสบายรู้สึกว่ามีปิติรู้สึกว่า ชัดเจนแล้วเนี่ย ก็ให้วาดแขนต่อไปแต่สำหรับท่านที่ยังทำไม่ได้ นะ เราจะมาทำท่าใหม่กัน ผมจะให้ดู ภาพของ ภาพที่เป็นเป้าหมาย ที่จะให้อยู่ในใจของเรานะเนี่ยอย่างที่ผมเคยเอาให้ดูเนี่ย นะ เราจะให้เห็นว่าท้องมันป่องขึ้นมาหน้าอกมันกระเพื่อมขึ้นมาเพื่อที่จะลากลมเข้า แล้วก็ระบายลมออก หรือจะคิดให้ง่ายกว่านั้น นะเหมือนกับ ถุงลมสักถุงหนึ่ง ที่มันสูบลมเข้าแล้วก็พองออก พอพ่นลมออกมันก็แฟบลง มันก็แฟบเข้ามากลับเข้าที่ เนี่ย ไอ้ตรงนี้นะคือสิ่งที่เราต้องการนะการยกมือการที่ทำท่าอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหาก ไปถึงภาพในใจแบบนี้ได้ เห็นแบบง่ายๆนะเห็นเหมือนกับร่างกายของเราเป็นถุงลมที่มันโป่งพองขึ้นมาแล้วก็แฟบยุบลงไป เอาแค่ได้แบบนี้เนี่ยนะ ถือว่าใช้ได้นี้ท่าที่สองทำยังไง ท่าที่สองแบบง่ายนะครับ อย่าลืมตาดูให้เข้าใจนะ เราจะ ยกมือขึ้นมาเนี่ยแล้วก็รูดขึ้นมานะให้ ท้องป่องขึ้นมาแต่แทนที่จะวาดแขนออกไปนะเรายกมือขึ้นตรงๆ อันนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับธรรมชาติ ของการหายใจ คือ เราจะรู้สึกหายใจอย่างต่อเนื่องนะ บางคนไปรู้สึกติดขัดก็เพราะว่าท่าที่สองเนี่ยท่าที่สองดั้งเดิมเนี่ยนะมีการวาดแขนออกไม่รู้จะหายใจยังไงนะจริงๆแล้วท่าที่สองดั้งเดิมเนี่ยก็ตั้งใจอยู่ว่าจะให้มีการหยุดหายใจนิดหนึ่งนะก่อนที่จะหายใจสุด แล้วก็เก็บลมหายใจไว้ในปอด นะซึ่งหลายท่านก็จะรู้สึกสับสนนะแต่ท่านี้คิดว่าน่าจะ คลายความสับสนลงไปได้ นะเรายกมือขึ้นตรงๆเลย พอรูดขึ้นมาป่องท้อง นะเสร็จแล้วมาถึงระดับอกก็ ยกมือ ชูจนสุดนะครับ คุณจะรู้สึกถึงความสบายแล้วก็ต่อเนื่อง ของลมนะถึงแม้ว่าอันนี้เราจะยังไม่ได้แผ่จิตแผ่ใจออกเหมือนท่าที่สองดั้งเดิมแต่อย่างน้อยที่สุดคุณจะรู้สึกว่าหายใจยาวหายใจได้ลึกหายใจได้สุดหายใจได้อิ่มซึ่งนั่นเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับสมาธิในขั้นที่จะช่วยให้เกิดความอิ่มเอิบนะ อิ่มเอิบแล้วก็เอิบอาบซาบซ่าน เป็นสมาธิที่ยกระดับประณีตขึ้นมา กว่าตอนที่มีแต่วิตกะและวิจาระ ถ้าเข้าใจถึงท่านี้นะหลับตาลงได้ แล้วก็ลองดูนะครับ5นาทีว่า มันจะออกมาแบบที่เราตั้งเป้าไว้ไหม <coughs> ตั้งเป้าไว้นะเหมือนกับ ให้เห็นแค่ว่า มีถุงลมนะ ตัวของเราเนี่ยส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นถุงลมที่มันพองออกแล้วก็ยุบเข้า การทำมือเนี่ย แค่ ทำมือไป แบบที่ให้รู้ท่าทางจำท่าทางได้เป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยนะแต่ สิ่งที่เราจะเอาจริงๆทางใจเนี่ยคือเหมือนกับเห็นกายเป็นถุงลมนะโป่งออกแล้วก็ยุบเข้า ที่ตรงนี้เนี่ยนะถ้าคุณ แยกออกนะครับว่ากายนั่งก็ส่วนหนึ่ง นะลมหายใจก็ส่วนหนึ่ง ถ้าจับจุดถูกที่ตรงนี้ได้ก็จะเริ่มเห็นลมหายใจเป็นสายขึ้นมาทันที นะตัวที่นั่ง มันนั่งเป็นส่วนที่ ยกตั้งด้วยกระดูกสันหลังคุณสามารถรู้สึกได้ ตัวที่เป็นลมหายใจ มันอยู่อีกชั้นหนึ่ง นะ ที่มันถูกสูบเข้าแล้วก็ถูกพ่นออก ถ้าหากว่า เริ่มแยกออกนะกายส่วนหนึ่งลมหายใจส่วนหนึ่ง แค่นี้ จิตของคุณก็จะเกิดความรู้สึกว่าลมหายใจเป็นสายแล้ว เกิดความสบายเกิดความผ่อนคลายขึ้นมาทั้งตัวและเกิดความรู้สึกชอบใจ ที่จะเห็นลมหายใจเข้าเห็นลมหายใจออกในกายที่พองออกแล้วก็ยุบเข้านี้ ในเวลาไม่เนิ่นช้าเลย ลองดูนะ5 นาทีนะครับว่า คุณจะทำกันได้ไหม